ต่อไปจะกล่าวถึงเครื่องมือที่สำคัญตัวที่สองคือ วัฏจักรของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง หรือวัฏจักร พี ดี ซี เอ ครับ วัฏจักร พี ดี ซี เอ เป็นผลงานที่สำคัญชิ้นหนึ่งของ ดับเบิลยู Edward Deming คือบัญญัติหลักการบริหารคุณภาพ สิบสี่ ข้อ ซึ่งมุ่งเน้นให้องค์กรมีการปรับปรุงระบบการผลิตและการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยใช้วงจรคุณภาพของเดมมิงเพื่อการปรับปรุงตามขั้นตอนการวางแผน ลองทำ ตรวจสอบ ลงมือปรับปรุง ซึ่งเรียกว่า Plan Do Check Act หรือที่นิยมเรียกกันว่า วงจร พี ดี ซี เอ นั่นเองครับ หลักการดังกล่าวได้กลายมาเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในเวลาต่อมา โดยถูกนำไปใช้ในการพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการขององค์กรอย่างต่อเนื่อง โดยข้อเท็จจริงที่ว่าผลสัมฤทธิ์ในระยะยาวขององค์กรขึ้นอยู่กับอัตราของการพัฒนาองค์กร จากภาพจะเห็นได้ว่าในช่วงแรกของการดำเนินธุรกิจ ผลสัมฤทธิ์ขององค์กร B ดีกว่าองค์กร A แต่ด้วยอัตราการปรับปรุงคุณภาพของงานและกระบวนการอย่างต่อเนื่อง ในอัตราที่มากในแต่ละปี จึงส่งผลให้หลายปีต่อมา องค์กร A สามารถบรรลุผลสัมฤทธิ์ที่ดีกว่า B นั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้คือสาเหตุที่ทำให้องค์กรต้องให้ความสำคัญกับการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อพิจารณาถึงวงจรคุณภาพของเดมมิง จะเห็นได้ว่าในแต่ละองค์ประกอบของวงจร ประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะต้องดำเนินการให้บรรลุเพื่อเข้าสู่องค์ประกอบต่อไป โดยรายละเอียดของแต่ละองค์ประกอบในวงจรคุณภาพ สามารถอธิบายได้ดังนี้ครับ P Plan คือการวางแผน ได้แก่ การกำหนดปัญหาเป้าหมาย ตลอดจนทิศทางและกลยุทธ์ในการแก้ปัญหา หรือพัฒนาคุณภาพ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ D Do คือการปฏิบัติ เป็นการนำเอาแผนที่ได้กำหนดไว้ ในขั้นตอนของการวางแผนไปทดลองปฏิบัติ รวมทั้งการดำเนินการเกี่ยวกับการปรับปรุง หรือแก้ไขปัญหา C Check คือขั้นตอนการตรวจสอบ ได้แก่ การติดตาม การตรวจสอบ และประเมินผลการปฏิบัติงาน เทียบกับเป้าหมายและแผนงานที่ได้กำหนดไว้ ภายใต้กรอบกลยุทธ์ และ A Action คือการลงมือปรับปรุง ซึ่งได้แก่ การนำวิธีที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว มาปฏิบัติ หรือยกเลิกการปฏิบัติ หรือการนำวิธีที่ปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงแล้วได้ผลมาใช้งาน พร้อมทั้งกำหนดมาตรฐานการดำเนินงานใหม่ เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับการปฏิบัติต่อไปในอนาคต การทำงานของวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ จะหมุนไปแต่ละรอบ โดยผ่านการวางแผน การปฏิบัติ การตรวจสอบ และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยทีมงาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ปฏิบัติในส่วนที่ปรับปรุง ประกอบกับการใช้เครื่องมือพื้นฐานด้านคุณภาพ เจ็ด อย่าง ประกอบการดำเนินงานครับ การใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อไปสู่ความเป็นเลิศขององค์กร จะเห็นได้ว่าการพัฒนาการทำงาน โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ เพื่อปรับปรุงคุณภาพ ลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ทีมงานของแต่ละส่วนงานจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยให้ผลการดำเนินงานโดยรวมขององค์กรดีขึ้นทีละเล็กละน้อย และเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่ง องค์กรจะต้องจัดทำหรือปรับมาตรฐานวิธีการทำงานใหม่ ดังจะเห็นได้จากภาพ ซึ่งวงจร พี ดี ซี เอ จะหมุนขึ้นภูเขาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อถึงระดับความสูงหนึ่ง จะใช้หลักการ เอส ดี ซี เอ ซึ่งหมายถึงการจัดทำมาตรฐานวิธีการทำงานใหม่ โดย S แทนคำว่า standardization นั่นเอง มาตรฐานถูกนำมาใช้เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับป้องกัน ไม่ให้กระบวนการทำงาน เกิดการย้อนกลับไปเป็นลักษณะการทำงานเดิมได้อีกนั่นเอง ดังนั้น ระดับคุณภาพขององค์กรจะดีขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถไปถึงเป้าหมายสูงสุดขององค์กรได้ ซึ่งได้แก่ Q คือคุณภาพสินค้าดี C คือต้นทุนต่ำ D คือการส่งมอบตรงเวลา S คือมีความปลอดภัยในการทำงาน M คือพนักงานที่มีความสุขในการทำงาน และ E คือสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงานดี ไม่มีมลภาวะเป็นพิษนั่นเองครับ